เวลามีความรักมากๆนะเราก็มีอาจจะแบบสัญญา มากกว่าสัญญาก็ไปถึงสาบานกันเลยทีเดียว และคำเหล่านั้นนะสัญญาสาบานเหล่านั้นน่ะ มันใช้ได้จริงๆหรือเปล่าสำหรับเรื่องของความรัก ถ้าคนสองคน รักกันไม่มากพอ สาบานแล้วมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมาท้าทายกัน กับเหล่านี้
ครับผม
โอเค
ค่ะ
เชิญค่ะวิวอากาศไม่เลยอ่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ ก็เรื่องคำสาบานนะคะ
เป็นครั้งแรกไหมคะสำหรับของซีรีส์
เป็นครั้งแรก ใช่
ไม่ครั้ง
เคย
ถ่ายไปครั้งแรก
แรกเคยแล้ว
เคยถ่าย CLUB FRIDAY แล้วแต่เพิ่งได้ร่วมงานกับเชนครั้งแรกค่ะ
ครับ ยังไง
เรื่องนี้มันจะรับผลอะไรยังไงไหมพี่วิว
ในเรื่องก็เป็นชื่อวันใหม่นะคะแต่ว่า คือเรื่องราวเนี่ยมันผูกโยงกันหมดเลยอ่ะ เล่ายังไงได้บ้างดีคะ
ไม่ควรเปิดเยอะใช่ป่ะเอาเป็นว่าตัวละครสี่คนนี้เขาจะมาพิสูจน์ในเรื่องของคำว่าคำสาบานแล้วกันค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ให้ฝากดีกว่า
เออง่ายดี
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
พักฝากละคร
ก็ขอฝาก
คนเพิ่งแต่งงานใหม่ๆนะ
เออเคยสาบงสาบานอะไรไหม
คำสาบาน มันยังไม่ได้สาบานเลยค่ะ
โอเคโอเค
ก็ฝากด้วยนะคะกับคำสาบาน Club Friday นะคะก็เป็นเรื่องราวของกลุ่มคน มีญาติด้วยมีคนรักด้วยนะคะแล้วก็ต้องมาเผชิญแล้วก็พิสูจน์รักแท้กัน บวกกับ เราเป็นพี่น้องต่างมารดาที่ต้องข้ามผ่านกัน ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคำสาบาน
ครั้งแรกของ
ครับผมก็
พระเอกคนนี้กับ Club Friday The Series
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับที่พี่สาวพีเอสให้เล่น
ครับ
Club Friday The Series นะครับ แล้วก็เป็นการร่วมงานกับพี่หญิงกับน้องวิว กับน้องน้องซุง เป็นครั้งแรกเลย ก็ น่าจะเป็นเคมีที่ ดีแล้วก็น่าสนใจนะครับ น่าสนุกครับผมก็ ตื่นเต้น อยากทำงานแล้วครับ
รอพัก
เกรงเหรอพี่ป้า
ครับ
เกรง
เปล่าครับ
ดูเรียบร้อยดูเรียบร้อยผิดปกติใช่ไหม
น่ารักใช่
ดูเรียบร้อยครับดูเรียบร้อย
ดูเรียบร้อยผิดปกติให้ปกติพี่เห็นคุณไม่เป็นแบบนี้นี่
ใช่ครับ เดี๋ยวเจอเกินสองครั้งก็จะไม่เป็นแบบนี้แล้วครับพี่ชอต
โอเคโอเค
โอเคคุณค่ะพูดอะไรนิดนึงอ่ะ
ครับผมครับ
ครับผมสุกินาการครับรับบทเป็นกวินครับ ก็รับบทเป็นเพื่อนพี่ปัญจันนะฮะ ก็ผมเป็นครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกจริงๆเลยครับ Club Friday ครั้งแรกเช่นทุกอย่างครั้งแรกหมดเลยฮะ ก็รู้สึกเหมือนเป็น นักบอลเด็กใหม่นะฮะมาอยู่ในทีมที่แบบทุกคนเป็นยอดฝีมือแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ ระบบเขาเป็นยังไงตอนนี้ครับคือคงมีอะไรให้เรียนรู้เยอะครับ ครับ
รับรองว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอนใช่ไหมพี่เอสบอก
ก็ต้องอย่างนั้นนะ
อันนี้มันจะมีความเรื่องนี้จะต่างจากเรื่องที่เมื่อกี้เป็นมันจะมีความซับซ้อน มันจะมีความซับซ้อนนะคะเป็นความรักที่มันซับซ้อนแล้วกัน
แสดงว่าต้องลุ้นตลอดเวลาแน่นอน
อาจจะแบบคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ เรื่องที่ห้าค่ะะ